สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมากๆสำหรับหลายๆคนที่รอคอยมาตรการนี้อยู่นะครับก็คือมาตรการบัตรคนจนนั่นเองนะครับเรียกว่าท่านเป็นนายกมายังไม่ถึงเดือนนะครับตอนนี้ท่านวางโครงการล่วงหน้าไปเยอะแยะแล้วนะครับโดยเฉพาะมาตรการคนละครึ่งนะครับยังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยนะครับตอนนี้รัฐบาลท่านนะครับเตรียมจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนอีกแล้วนะครับซึ่งตามหมายกำหนดการตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะครับผมเห็นข่าวนี้ทีแรกยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่จะว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าข่าวนี้หลุดมาจากโฆษกรัฐบาลเองโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าข่าวนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาก็คือเขาประมาณการไว้นะครับว่ารอบนี้จะมีคนได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบห้า ล้านคนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านคนกว่าๆนะครับรวมทั้งผมจะเปิดรายชื่อนะครับว่าสองกลุ่มไหนที่จะต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งกลุ่มนะครับที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์สยามรัฐออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม หกแปดด่วนคลังเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤศจิกายนนี้ตรวจสิทธิ์ใหม่ทั่วประเทศคัดกรองคนจนตัวจริงกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือที่รู้จักกันในชื่อบัตรคนจนรอบใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดทั่วประเทศครอบคลุมประชาชนกว่า สิบสามจุดห้า ล้านคนเพื่อคัดกรองคนจนตัวจริงให้ได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนอย่างตรงจุดและเป็นธรรม แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนหรืออย่างช้าที่สุดภายในกลางเดือนเดียวกันโดยการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้ถือเป็นมาตรการสำคัญที่มีผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้มีรายได้น้อยนี่นะครับรัฐบาลท่านอนุทินนะครับมาไวเคมไวนะครับเป็นรัฐบาลยังไม่ทันไรนะครับประกาศลงทะเบียนแล้วนะครับตอนนี้ผมเองผมยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเขาจะทำทันนะครับเวลารัฐบาลแค่นิดเดียวเองนะครับแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเขายืนยันมานะครับตรวจสิทธิ์ใหม่ทั่วประเทศคัดกรองฐานะอย่างละเอียดการลงทะเบียนรอบใหม่นี้ไม่เพียงเปิดให้ผู้ลงทะเบียนรายใหม่เข้าสู่ระบบเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทบทวนสิทธิผู้ถือบัตรรายเดิมทั่วประเทศกว่า สิบสามจุดห้า ล้านคนเพื่อให้มั่นใจว่าการจัดสรรสวัสดิการภาครัฐจะตรงกับฐานะรายได้และทรัพย์สินปัจจุบันของแต่ละบุคคลมากที่สุดกระทรวงการคลังตั้งเป้าว่าหลังจากการลงทะเบียนและคัดกรองรอบใหม่จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมกว่า สิบห้า ล้านคนทั่วประเทศนี่นะครับรอบนี้กระทรวงการคลังเขาตั้งเป้านะครับว่าจะได้ประมาณ สิบห้า ล้านนะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับถึงเวลาถ้าเจอคนจนมากกว่าปกติก็อาจจะได้ สิบหก สิบเจ็ด ล้านก็ว่าไปนะครับ สิบห้า ล้านนี้เขาคาดเดานะครับ และนี่นะครับเป็นรายละเอียดสำหรับบุคคล สอง กลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนนะครับ การตรวจสอบสิทธิ์และลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆสำคัญได้แก่ หนึ่ง นะครับ กลุ่มผู้ที่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุครบเกณฑ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ สอง ล้านคน อีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่เคยลงทะเบียนไม่ผ่านในรอบที่ผ่านมา และต้องการยื่นขอสิทธิ์อีกครั้งต่างกันระหว่าง สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือตอนนั้นอายุไม่ถึงนะครับ เลยไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ มี สอง ล้านคน และอีกกลุ่มก็คือตอนนั้นอายุถึง แต่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ รอบนี้ก็ต้องมายื่นขอรับสิทธิ์อีกครั้งนะครับ หรือท่านใดที่รอบที่แล้วไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ รอบนี้ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ อยู่ในกลุ่มหนึ่งเช่นกันนะครับ เป็นกลุ่มผู้ที่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ส่วนอีกกลุ่มกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แต่จะต้องเข้ารับการตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดเพื่อประเมินรายได้ทรัพย์สินและสถานะทางการเงินว่ายังอยู่ในเกณฑ์ตามเงื่อนไขของโครงการหรือไม่ สำหรับการคัดกรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียน หรือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ การคัดกรองนี้จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ แต่ส่วนที่ต่างก็คือถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับท่านก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวถึงเวลาท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับ ถ้าได้รับสิทธิ์เขาก็จะประกาศนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับเงินต่อไปโดยที่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนอีกกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่นี้ก็คืออาจจะลงออนไลน์ หรืออาจจะไปลงที่สาขาหรือสถานที่ใดที่เขากำหนดนะครับ เมื่อลงเสร็จท่านก็ต้องมาลุ้นว่าที่ท่านลงไว้มีปัญหาอะไรหรือไม่ หรือมีข้อมูลอะไรตกหล่นหรือไม่นะครับ และบางท่านก็ลำบากกว่านั้นก็คือจะต้องไปตามหาคู่สมรสหรือไปหาบุตรที่อายุไม่ถึง สิบแปด นะครับ ต้องตามตัวกันไปตามตัวกันมานะครับ เพื่อมายื่นเอกสารมาเซ็นชื่อกันนะครับ เรียกว่าถ้ามีการต้องลงทะเบียนยังไงก็วุ่นวายกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไหนจะต้องเสียเวลาเดินทางนะครับ บางท่านก็อาจจะต้องไปเหมารถจ้างรถกันมานะครับ เพื่อที่จะไปลงทะเบียนกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการรอคิวกันเป็นวันๆนะครับ เป้าหมายช่วยคนจนตัวจริง เข้าถึงสวัสดิการตรงจุด การคัดกรองรอบใหม่นี้ มุ่งเน้นให้ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสตัวจริง ได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียม ขณะเดียวกันก็จะตัดสิทธิ์ผู้ที่มีรายได้เกินเกณฑ์ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณของรัฐเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผู้ได้รับสิทธิ์จะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือน เช่น ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่ารถโดยสารสาธารณะ และมาตรการพลังงาน พร้อมเปิดช่องทางตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์กระทรวงการคลัง และยืนยันตัวตนกับธนาคารของรัฐ ภายหลังเปิดระบบอย่างเป็นทางการ และนี่นะครับ ถ้าท่านใดที่จะต้องลงทะเบียนนะครับ ก็จะต้องลงผ่าน สอง ช่องทางนี้นะครับ ทางใดทางหนึ่ง สำหรับวิธีลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หกห้า นะครับ ก็คือใน สาม ปีก่อนเนี่ย เขาจะเปิดทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือลงออนไลน์นะครับสองก็คือลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับ หน่วยงานที่เขารับลงทะเบียนก็เช่น กรุงไทยนะครับ ออมสิน ธกส สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานเขตกทม แล้วก็ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็สำนักงานเมืองพัทยานะครับ สำหรับสองช่องทางนี้นะครับ ผมแนะนำให้ ลงทะเบียนที่ช่องทางที่สาขานะครับหรือที่หน่วยงานของรัฐนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้สูงอายุนะครับเรียกว่าลงตรงนี้แน่นอนที่สุดชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปลงทะเบียนออนไลน์นะครับบางครั้งท่านลงไปแล้วลงสำเร็จหรือลงไม่สำเร็จก็ไม่รู้นะครับสมมุติว่าเขาปิดรับสมัครแล้วนะครับพอท่านไปตรวจสอบรายชื่อปรากฏว่าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็พลาดโอกาสแบบน่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ดีที่สุดชัวร์ที่สุดนะครับท่านไปลงที่หน่วยงานของรัฐนะครับที่เขากำหนดไว้เรียกว่าลงทะเบียนสำเร็จแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือไม่ก็อยู่ที่เขาคัดกรองอีกรอบนะครับแต่เอาเป็นว่าลงทะเบียนสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างกับไปลงออนไลน์นะครับเดี๋ยวลงผิดลงถูกกลายเป็นว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนก็จะถือว่าโชคร้ายไปนะครับ และนี่นะครับก็เป็นกติกาการลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบที่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ผมคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่งนะครับต้องเป็นสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปสองรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีสามรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีสี่นะครับมีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนแล้วก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนดห้าจะต้องไม่มีบัตรเครดิตหกนะครับมีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมกันไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับแล้วก็มีวงเงินกู้ซื้อยานพาหนะนะครับรวมกันไม่เกินหนึ่งล้านบาทเป็นต้น ขณะที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลแพทองธารได้เคยมีแนวทางเกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเพิ่มการตรวจสอบคุณสมบัติของครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องรายได้เช่นกรณีผู้ลงทะเบียนเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้จากการทำงานแต่หากสามีมีรายได้หรือมีทรัพย์สินที่สามารถดูแลได้ทั้งครอบครัวโดยนำรายได้มาหารเฉลี่ยต่อหัวของคนในครอบครัวแล้วยังเกินเส้นที่กระทรวงการคลังตั้งขึ้นรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีผู้ลงทะเบียนที่เป็นแม่บ้านก็จะไม่ผ่านเกณฑ์อย่างไรก็ตามจะต้องมารอดูความชัดเจนอีกครั้งว่าคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันจะเห็นชอบอนุมัติแนวทางใดขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลที่ถูกต้องจากหน่วยงานของรัฐหรือหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ